ค่อยๆแก้ทีละเปราะแก้ทีละเปราะนะคะ ทีนี้พอเราต้องอยู่บ้านใช่ไหมคะพอเราต้องอยู่บ้านปุ๊บเนี่ย โจทย์มันก็แบบว่า ไปไหนไม่ได้ เออ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถรถจะถูกยึดโทรศัพท์มี แล้วเราจะทำอาชีพอะไรดี ตอนนั้นเขาคิดแบบนี้ ก็เลยเปิดใจเรื่องของงานออนไลน์ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืองานอะไร ไม่รู้ว่ามันคืองานอะไรนะคะ เข้ามาเจอใน TikTok นี้ TikTok นี่คือโอกาสของโค้ช เอ โอ วาย เลยที่ได้ตอนนี้รับรายได้หลักแสนต่อเดือนอยู่กับบ้านแบบชิลๆเลย นะคะ ตอนนี้รับรายได้หลักแสนอยู่กับบ้าน แล้วแบบมือถือเครื่องเดียว แล้วก็อยู่กับหน้าจอ TikTok อย่างเงี้ยช่องเขาเรียกว่านะคะ เป็นช่องขอบคุณค่ะนะคะน้อง Enjoy นะคะเขาเรียกว่ามันเป็นช่องสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ แบบฟรีๆอ่ะ วันนี้ทำให้โค้ชได้แบบหลุดรอดนะคะ จากวิกฤตอ่ะ แล้วก็อยากจะมาเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนว่า ทำไมพี่ถึงต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ มาเรียนรู้เรื่องของช่องทางการสร้างรายได้ใน ออนไลน์เพราะอะไรคะ เพราะว่าพี่ไม่ต้องออกจากบ้าน พี่มีมือถือเครื่องเดียว